อบายมุขทั้งหลายเนี่ยก็เป็นเรื่องแปลกนะขณะที่เราก็ทำท่าเอาจริงเอาจังจะทำลายพนันออนไลน์ผิดกฎหมายตามชายแดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์อะไรทั้งหลายเนี่ยนะ
ครับ
แต่รัฐบาลไทยกลับขมักเขม้นซะเหลือเกินที่จะผลักดันอบายมุขขึ้นมาสู่บนดินนี้นะแล้วล่าสุดความเคลื่อนไหวล่าสุดของที่เปิดเผยมาก็ในปีกของกระทรวงมหาดไทยเนี่ยนะฮะก็คือล่าสุดก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวจะเสนออันนี้คือทางคุณหนูพูดเองเลยนะ
อืม ครับ
บอกว่าไอ้เรื่องการเสนอแก้ไขร่างพรบการพนันเนี่ยแกก็อ้างว่าจะเป็นการเพิ่มโทษให้รุนแรงขึ้นนะฮะ แล้วก็บอกว่าจะเสนอเข้าคณะรัฐมนตรีวันที่ 25 กุมภาพันธ์นี้แล้วนะฮะ
อังคารหน้าครับ
ก็บอกว่าอ้างว่าเป็นการทำการพนันออนไลน์ให้ถูกกฎหมายเนี่ยถือว่าเป็นตรรกะที่ถูกต้องนะคุณพี่หนุ่มแกบอกว่าคนที่ลักลอบเล่นการพนันก็ต้องมีโทษแรงขึ้น
อืม ครับ
เพราะหากเปิดให้การพนันถูกกฎหมายก็จะได้รู้ว่าใครเล่นการพนันเสียค่าธรรมเนียมอย่างไรและจะควบคุมผู้ที่เข้ามาเล่นได้ไม่ให้หมดตัวแต่ที่ผ่านมาคนเล่นพนันผิดกฎหมายโทษต่ำเสียค่าปรับแล้วก็ปล่อยกลับบ้านฉะนั้นก็กลับมาเล่นใหม่เพราะฉะนั้นต้องมีการเพิ่มโทษ
อืม
นะแล้วเราก็ ให้การเล่นการพนันผิดกฎหมายได้รับโทษมากขึ้นเป็นตรรกะรองรับการพนันออนไลน์และการพนันประเภทต่างๆที่ถูกกฎหมายโดยสรุปคือ
ครับ
หากใครจะทำการพนันถูกกฎหมายต้องขออนุญาตหากใครลักลอบเปิดแบบผิดกฎหมายจะได้รับโทษหนักทั้งผู้เล่นและเจ้าของ
อืม
แล้วแกถามว่าเอ๊ะนายกเห็นชอบเหรอเรื่องนี้ที่จะเอาพนันออนไลน์ขึ้นมาเนี่ย
ครับ
คุณอนุทินแกบอกเป็นนโยบายรัฐบาลนายกต้องเห็นชอบอยู่แล้วและก็ออกตัวนะบอกว่ากระทรวงมหาดไทยไม่ได้ทำเองแต่อันนี้เนื่องจากเป็นนโยบายรัฐบาลถือเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเราไม่ได้ขัดแย้งอะไรกับรัฐบาล
โอ
หมายถึงพรรค้ภูมิใจไทย
ครับ
นะฮะหากรัฐบาลจะทำเรื่องนี้มหาดไทยก็มีเครื่องมือที่จะป้องกันการมอมเมาได้ดีกว่าปล่อยให้ไปเล่นแบบเถื่อนเราก็ยินดีจะทำให้นะฮะส่วนเรื่องการแก้กฎกระทรวงให้มีพนันออนไลน์จะเข้าที่ประชุมเมื่อไหร่เนี่ยก็บอกว่ากำลังหารือกันอยู่แล้วก็มีการพูดคุยกับกระทรวง
โอ้
DE นะดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจสังคมก็ส่งความเห็นไปครบหมดแล้วซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยทางคุณไตรสุรีเนี่ยแกก็ เลขารัฐมนตรีเนี่ยแกก็พูดถึงเรื่องนี้ว่าจะมีการนำเสนอนะฮะแล้วก็บอกว่าเปิดฟังรับความคิดเห็นไปแล้วแล้วก็อ้างบอกว่าผลการรับฟังความคิดเห็นพบว่าประชาชนส่วนใหญ่เห็นด้วยกับร่างกฎหมายดังกล่าว ก็ไม่เปิดเผยรายละเอียดเห็นด้วยแค่ไหนก็ไม่รู้นะแล้วก็เดี๋ยวก็จะเข้าครม.
ครับ
25 กุมภานะฮะ
โอ้
แล้วก็เท่าที่เป็นข่าวออกมานะฮะก็คือเขาจะเอาอะไรก่อนรู้ไหม
อืม เอาอะไรก่อน
บอลกับมวยฮะ
ครับ
เพราะมวยก็คือมวยไทย มันชกกัน
โอ้ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยนะ
ไม่รู้กี่เวทีเนี่ย
ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยนะ
ก็จะอ้างซอฟต์พาวเวอร์นั่นแหละ
ครับ
นะฮะแล้วก็ไอ้บอลนี้ก็คืออ้างว่าเราก็มีเตะของเราอยู่แล้วไง
อ๋อก็จะไปสนับสนุนไทยลีกเหรอ
นะฮะไอ้อะไรอ่ะ ใช
อ๋อครับครับนะฮะ
่ แล้วก็เป็นอะไรที่ มันที่ผ่านมามันเถื่อนเยอะเพราะนั้นก็ จัดระบบระเบียบมันก็คืออ้างกฎหมายว่าจะจัดระเบียบ
อืม คือให้มีการพนันบอลนะแต่เป็นบอลไทยนะฮะบอล
ผมว่าบอลนอกด้วยบอลนอกด้วย
ต่างประเทศ คือถ้าบอลไทยเนี่ยมันได้สัก5%นะผมว่านะ
ก็ไม่รู้
ถูกไหมฮะแต่ถ้าเป็นบอลต่างประเทศด้วยเนี่ยโอ้โหอันนี้แหละนะฮะ
เพราะว่าคุณหนูเนี่ยแกพูดอย่างนี้ขณะนี้พนันออนไลน์มีบัญชีขอถ้าแก้ไขกฎหมายการพนันผ่านและการออกประกาศกฎกระทรวงเรื่องการพนันประเภทขอให้เข้าไปถูกกฎหมายเช่นทายผลบอลทายผลมวยนี่แกพูดงี้เลย
อืม ครับ
ส่วนบัญชีกถ้าจะทำเป็นพนันออนไลน์ต้องไปแก้กฎหมายซึ่งไม่มีปัญหารัฐบาลเสียงเต็มอยู่แล้วสามารถแก้ไขได้แต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้นขอจัดระเบียบก่อนก็คือจะเพิ่มโทษอะไรอย่างนี้นะ
อืม ครับ
ซึ่งอันเนี้ยผมก็ไปดูในตัวร่างนะฮะก็มันก็หมกเม็ดพอสมควรแหละคือจะอ้างว่าเพื่อจัดระเบียบเวลาเขาเขียนไอ้หลักการเหตุผลเนี่ย
อืม ครับ เขาบอกว่าเขาจะต้องเพิ่มโทษใช่ไหมดาบต้องใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฟันต้องขาดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ใช่แต่พอบรรทัดสุดท้ายวรรคสุดท้ายเนี่ยเว้นแต่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานก็คือ
อืม อันนี้พนัน
การเล่นออนไลน์เนี่ยถือว่าไม่อนุญาตนะฮะแต่เว้นแต่ได้รับอนุญาต
ครับ อืม
ฟังแล้วงงไหม
ครับ
คือถือว่าการพนันออนไลน์เนี่ยไม่ได้เป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายเว้นแต่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงาน
โอ้เหมือนสถานที่นี้ห้ามเข้าเว้นแต่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของสถานที่อย่างเงี้ยเหรออืมอืมอืมทำนองนั้น
ใช่ใช่ แล้วก็มีนิยามว่าการพนันออนไลน์หมายความว่าการพนันหรือการเล่นผ่านระบบอินเทอร์เน็ตผ่านการสื่อสารระยะไกลด้วยระบบคอมพิวเตอร์และระบบอิเล็กทรอนิกส์โดยในมาตรา
ครับ
4เนี่ยเขาให้เพิ่มข้อความเป็นมาตรา 3/2 เนี่ยนะฮะห้ามมิให้อนุญาตจัดให้มีหรือเข้าเล่น หรือเข้าพนันออนไลน์อันระบุไว้ในบัญชีกหรือบัญชีขอ หรือมาตรา 4 ทวิถาเขียนตามนี้ก็คือเท่ากับไม่ให้เล่นพนันออนไลน์
อื้ม ครับ
ถูกไหม
นะฮะ
ถือว่าพนันออนไลน์ผิดกฎหมายทั้งที่เป็นในบัญชีกบัญชีขอหรือมาตรา 4 ทวิแต่วรรคสุดท้ายนี่เว้นแต่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงาน
อืม อืมอืมอืม
เจ็บไหมล่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเท่ากับว่ารัฐจะต้องเป็นเจ้าภาพเองใช่ไหม
ไม่รู้ไงเจ้าพนักงาน
คือรูปแบบนะฮะ
รูปแบบจะยังไงก็ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันนะฮะจะมีบริษัทเอกชน
ฮะ
นะฮะไปซื้อไลเซนส์
ก็ไม่รู้อ่ะ
ก็ไม่รู้นะฮะจะกี่เจ้า
ก็ไม่รู้อีกอ่ะ
นะฮะจะ
ก็เจ้าพนักงานอนุญาตอ่ะ
อ๋อเว้นแต่
พูดง่ายๆคุณจะเปิดโต๊ะ
ครับ
คุณก็ขอไปที่ กระทรวงมหาดไทยและไอ้เจ้าพนักงานซึ่งคือใครก็ไม่รู้
อ่า อืม
นะก็ท่านเซ็นแก๊กก็ ได้ ถ้าเขาให้ก็ได้
อืม ครับ
ถ้าเขาอนุญาตก็ได้
แหมอันเนี้ยผมว่านะจ้องตาเป็นมันนะ
ก็นั่นไง
ผมว่าหลายเจ้า
คือโอ้โหเขียนกฎหมายอย่างนี้มันก็ตีเช็คเปล่าอีกอะ
อืมนะฮะเพราะ
เจ้าพนักงานคือใครก็ไม่รู้จะมีหน่วยงานกลางดูหรือเปล่าก็ไม่รู้ใบ
ครับ
อนุญาตเท่าไหร่ก็ไม่บอก
อืม อืม
ก็เดี๋ยวก็บอกไปเดี๋ยวไปเขียนกฎกระทรวงเอาเฮ้ยได้เหรอวะ
อืม นั่นน่ะสิครับนั่นน่ะสิครับนะฮะ มันจะมีสารพัดของพนันออนไลน์แต่จะสตาร์ทที่สองอัน
แต่เขาอะ
ก็คือบอลกับมวยครับ
บอลกับมวยแต่เขาอะอ้างในไอตัวหลักการเหตุผลเนี่ยว่าเพื่อที่จะจัดระเบียบแล้วเพิ่มโทษเขาอ้างอย่างนั้น
ครับ อืม อืมอืมอืม
แล้วผมก็ไปดูว่าเอ๊ะเพิ่มโทษเพิ่มอะไรนะเขาก็บอกว่าถ้าเป็นความผิดตามในการเล่นตามบัญชีกหรือบัญชีขอโดยเฉพาะสลากกินรวบเนี่ยเดิมก็ความผิด5ปีถึง10ปีนะฮะ
ครับ
แล้วถ้าเป็นความผิดตามบัญชีขอยกเว้นหมายเลข16เฉพาะสลากกินรวบหรือ อื่นใดตามมาตรา4ทวิก็5ปีถึง7ปีแต่ไอออนไลน์เนี่ยจะเพิ่มความผิดนะเป็นวางโทษจำคุกตั้งแต่7ปีถึง12ปี
อืมอืม
นะฮะก็ประมาณนี้ก็มันก็ไม่ได้อะไรมากสักเท่าไหร่อ่ะเพิ่มโทษอะไรที่ว่าเนี่ยนะแต่โดยสรุปอ่ะก็คือวัตถุประสงค์ก็คือจะเอาพนันออนไลน์ให้มันถูกกฎหมายอ่ะ
อืม ครับ อืม ครับ
แต่ว่าก็เขียนเลี่ยงๆเขียนหลบๆแล้วที่สุดแล้วถ้าดูตามนี้เนี่ยคำถามมีอยู่ว่าเฮ้ยใครอนุญาตยังไงนะฮะคือจริงๆอ่ะถ้ามันมีหน่วยงานกลางมันควรจะระบุไปเลยใช่ไหม
ถูกครับ
ว่าให้ไปขอที่ไหนที่และไอ้หน่วยงานกลางนี่ก็จะเป็นคนดู
อืม
ทั้งหมด
หรือจะต้องคลอดกฎหมายรอง
ก็ที่ผมบอกไง
ออกมาเพื่อลงรายละเอียดถูกไหมอืม
แต่วิธีการเขียนกฎหมายอย่างเงี้ยมันไม่แฟร์
ครับ
คุณเขียนแบบนี้แล้วแบบอ้าวแล้วรายละเอียดอื่นนะ
อืมเออ
คนบอกเฮ้ยเดี๋ยวค่อยไปออกกฎกระทรวงเอาเฮ้ย
อืมพูดง่ายๆเอาอำนาจมาให้ผม
เออ
ถูกไหมฮะเอาอำนาจมาให้เจ้าพนักงาน
เออ
ถูกไหมฮะส่วนเจ้าพนักงานจะไปดำเนินการอย่างไรเนี่ยอันนี้เดี๋ยวว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
นะครับอืม
นะอันนี้คือพนันออนไลน์ส่วนเรื่องของ
Entertainment
Entertainment Complex พรบสถานบันเทิงครบวงจรเนี่ยนะฮะเราก็เปิดก่อนไปแล้วเรื่อง50ล้านเนี่ยนะฮะที่เราก็ชี้
ครับ
point ไปแล้วว่าไอการไปเขียนว่าต้องมีบัญชีเงินฝากประจำ50ล้านบาทเนี่ย มันรับลวงพรางอะไรหรือเปล่าล่าสุดนี่ก็ดูเหมือนแม้แต่ในครม.ในรัฐบาลเอง ก็เห็นด้วยนะ
ครับ
ซึ่งผมก็เลยงงๆว่าอ้าวแล้วคุณเอาไปแขวนให้แสดงความคิดเห็นทำไม
นั่นน่ะสินะหรือว่าอันนั้นเป็นกระบวนการของเชฟกฤษฎีกาเขา
ก็แล้วไงอ่ะแล้วถึงเวลาคุณบอกว่าประชาชนส่วนใหญ่เห็นด้วยเพราะกำหนดไว้อย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม ครับ
แล้วแต่ว่าร่างที่จะเข้าสภา
อืม
อาจจะไม่ใช่เป็นร่างนี้ก็ได้เด็ก
อ๋อ โอ้เอาร่างนี้ไปถามคนคนเห็นด้วยพอมาครมไปเข้าสภาเป็นอีกร่างหนึ่งอ้าว
เพราะเนี่ยพูดเองว่าครม.เนี่ยอนุทินพูดเองบอกว่าไอ้การแก้หลักการให้มีเกณฑ์50ล้านเข้าคาสิโนได้ก็บอกว่าผมไม่เล่นการพนันแต่ส่วนตัวผมเอาตามนโยบายรัฐบาลดังนั้นบางอย่างขอไม่พูดดีกว่าแต่หากนโยบายรัฐบาลไม่ทำให้เกิดความเสียหายต่อสังคมถือเป็นการจัดระเบียบก็สนับสนุนถ้าบอกว่าไอ้การที่กำหนดเกณฑ์แบบนี้คนก็เล่นเถื่อนหรือไปเพื่อนบ้านอีกก็แหละ
ครับ อืม
มันนะคุณอนุทินบอกว่าหากเรามีระเบียบที่ดีทำให้เขาเข้าถึงได้ มีเหตุผลแต่อย่างไรก็ตามผมมองว่าเกณฑ์50ล้านคงยากจะผ่านมติครม.และกล่าวติดตลกว่าอย่างผมก็เล่นไม่ได้สิ
<laughs> อืม อ๋อเพราะว่าแค่50 ล้านไม่ต่อเนื่อง6 เดือน
ไม่หรอกแกไม่ได้อยู่ในบัญชีเงินฝากประจำแกไปอยู่ที่อื่น
อ๋อ ครับ นะครับอืมอืม
<laughs> ฮะ ส่วน เดอะหนิมก็บอกไม่เห็นด้วยเดอะหนิมว่าไงนะ
เดินเดินหนิมก็ถกเถียงอ่ะทำนองไว้50 ล้านมันไม่ได้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของทางรัฐบาลใช่ไหมทำนองแบบนั้นหรือเปล่า
ก็
ครับ
เดอะหนิมบอกงี้ ดูรายละเอียดตรงนี้แล้วมองว่าเป็นข้อเสนอที่ต้องมีการพูดคุยกันส่วน
อืม
การกำหนด หลักคิดนี้แตกต่างจากหลักคิดของรัฐบาลเพราะกลไกที่รัฐบาลทำนอกจากการกระตุ้นเศรษฐกิจลงทุนจากต่างชาติที่สำคัญคือจะแก้ไขปัญหาการพนันผิดกฎหมายด้วยเพราะฉะนั้น
ครับ จะแก้ปัญหาการพนันบ่อนการพนันในประเทศไทย
ไอ้ใต้ดินอ่ะใต้ดินอ่ะเพราะ
นะฮะเพราะฉะนั้นต้องให้คนไทยเข้าถึง
ใช่
แบบมีเงื่อนไข
ใช่
ซึ่งไม่ควรจะสูงขนาดนี้นะทำนองอย่างนั้น
ฮะ แล้วแกก็บอกว่าหากกำหนด50ล้านลองคิดภาพง่ายๆว่าคนไทยที่มีเงิน50ล้านคนในบัญชีมีประมาณแค่หมื่นกว่าบัญชีก็หมายความว่าเราก็จะผลักคนส่วนใหญ่ที่เขาเล่นตามชายแดนเล่นเขาก็เล่นตามแบบผิดกฎหมายต่อไปแทนที่จะดึงเข้ามาสู่ระบบซึ่งหากคิดส่วนนี้ก็จะเห็นว่าหลักคิดแตกต่างกันเพราะนั้นต้องหารือและต้องมีขั้นตอนทางสภาอีก
ครับ อืม ครับ อืม
แต่นี้คำถามผมก็คือว่าเฮ้ยมันแสดงว่ามีเจตนาแปลกๆหรือเปล่าเชฟอะ
ครับ
เชฟเอาอาหารหน้าตาเงี้ย
อืม
ส่งให้คนส่วนใหญ่ดูก่อน
อืม
แล้วเขาบอกว่าเฮ้ยอย่างนี้ดีโอเคถ้าคุมงี้คนไทยเล่นไม่ได้โอเคไว้เห็นด้วย แต่พอถึงเวลาเอามาเสิร์ฟจริงเข้าสภาจริง ไปคุยกันในครม.แก้อีก
อืม
ไม่ตรงปก
อ้าวแล้วแต่ถ้าคนไทยเอาด้วยกับเชฟทำไงไปแสดงความเห็น
ก็ คำถามผมไง
เออ
ก็ถ้าเอาอันนี้ขึ้นไปเนี่ยให้แสดงความเห็นนะก็ต้องบอกว่าคนไทยส่วนใหญ่เห็นด้วยเพราะก็คุมไม่ให้คนไทยเล่นไง
เออ
ก็เห็นด้วยไปแล้วไงแต่พอไปเข้าครม.เอาร่างเนี้ยไปเข้าครม.บอกเฮ้ย50ล้านไม่เอา
อืม ครับ อืม อืม
สมมติแก้เสร็จแต่เวลามาบอกสาธารณะบอกว่าเอากับคนส่วนใหญ่เห็นด้วยแล้วเพราะนั้นร่างที่เราเสนอสภาเนี่ย
อืม
เราก็ ตามนี้
มันย้อนกันอยู่
ก็ลักไก่อ่ะ
ครับ อืมอืม
ไม่งั้นเอาไปแขวนให้แสดงความเห็นทำไมอ่ะถ้ามันเป็นร่างที่ยังไม่สะเด็ดน้ำคำถามผม
นั่นน่ะสิ ครับ เออ เออเออ นะแต่ผมว่าอันเนี้ยนะดูมันเหมือนทางขรุขระ ไอ้พนันออนไลน์เนี่ยนะฮะน่าจะมาแรงแซงทางโค้ง
ไม่ พนันออนไลน์เนี่ยคุณคิดว่า
ครับ
แรงแซงทางโค้งแต่ผมว่าโดนสกัดแบบติดเบรกเลย
อืม
คือภาคประชาชนเนี่ย เขาไม่โง่หรอก
ครับ นะเข้าใจฮะ
ไม่มีใครกินแกบแล้วนาทีเนี้ย
ใช่
นะฮะเพราะฉะนั้น
ครับ
โดนขวาง
อืม
แล้วเผลอๆจะขวางแรงด้วย
อืมอืมอืม
เพราะเขาก็จะมีความรู้สึกว่าโหนี่คุณลักไก่กันแบบ
อืม
จะปาดหน้าเลยแล้ว
พูดง่ายๆก็คือจะมีพนันออนไลน์ถูกกฎหมายเลยอ่ะชัดเจนเลยในประเทศไทย
แล้วพนันออนไลน์ถูกกฎหมายเนี่ยมันเป็นอะไรที่อันตรายมาก
นะฮะเพราะมันเข้าถึง นะฮะมันเข้าถึงทุกเพศทุกวัยครับ
แล้วอย่างที่ผมว่าคุณไปเขียนแบงค์เช็คแบบนี้คุณไม่มีแม้กระทั่งกติกาว่าอ้าวแล้ว
นะฮะ ครับ
ถ้าคุณจะทำแบบนี้จริงเนี่ยการให้ใบอนุญาตเนี่ยจะป้องกันเยาวชนยังไงอ่ะ
อืม ครับ
ไม่มีรายละเอียดถ้าไปถามคุณก็จะบอกว่าเดี๋ยวไปร่างกฎกระทรวงอ้าว
อืม
<laughs> มันไม่ถูกอ่ะ
อืมอืม ไม่ถูกฮะโดยกระบวนการไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นน่ะนะครับนี่ก็แหม นะเดี๋ยวหนูแกเอาเองเลยนะครับ
ฮะ
นะฮะต้องหาช่องทางพิสูจน์ในกระบวนการทำประชาพิจารณ์ไม่สุจริตบกพร่องทำให้เกิดความมิชอบที่ดำเนินการคืออะไร ผมฟังแล้วงง นะครับอืม
ไม่ก็เขากำลังจะพูดว่าไอ้ที่เอาไปแขวนไว้ก็อย่างที่ผมคอมเมนต์อ่ะเอาคุณเอาแขวนไว้แต่ของจริงอาจจะเป็นอีกร่างนึงเงี้ย
อ่า อ่าอ่า อ่าอ่า
มันใช่เหรอ
ครับ
แต่คุณเคลมไปแล้วว่าชาวบ้านเห็นด้วยอย่างเงี้ย
อืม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 
ก็เขาก็เลยพูดคอมเมนต์ว่ามันเหมือนการให้แสดงความคิดเห็นไม่สุจริต
ถ้า ถ้าชาวบ้านเห็นด้วยกับร่างนั้นมันก็ต้องเอาร่างนั้นสิใช่ไหมจะไปเปลี่ยนร่างได้ยังไง อ๋อนะครับแต่ผมเห็นเวลาเข้าสภามันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมากันอยู่ดี
ก็เดี๋ยวไปแปลยติชั้นกรรมาธิการอะไรก็ว่ากันไป
อ่านะครับทางสภาล่างสภาบนเพราะมันเป็นพรบ
ครับ
นะฮะที่ต้องพิจารณาสองสภา